ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ ITGAMERSThailand นะครับผมแล้ววันนี้อยู่กับผม TGGM นะครับผมอยู่กับเกม Assassin's Creed Black Flag นะฮะ ก็เดี๋ยวเราคลิปนี้ไม่มีเนื้อเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับผมทำไร้สาระนะฮะคลิปนี้ไร้สาระครับผม เราจะไปล่าปลาวาฬ นี่แหละจุดประสงค์มีแค่นี้ล่าปลาวาฬกับ อาจจะสำรวจ มันมีตรงไหนให้สำรวจวะ อันนั้นสำรวจเสร็จไปแล้ว อันนี้ยังไม่เสร็จ เราจะไปเอาที่มัน ยังไม่ได้สำรวจดีกว่า เกาะนั้นมีอะไรอะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไป เล็งกันแป๊บนึง สำรวจตรงนี้นะฮะโอเคครับผมแต่เราไปล่า โอ้โหดงตีนช่างมันครับผม เราจะไปล่าปลาวาฬอย่างเงี้ย มีอยู่แค่3ลำนะฮะที่เราจะตกได้อย่างสบายๆครับผมที่เหลือ ตีนเน้นๆครับผม ฟัง เอาเพลงเหี้ยโอ้โหแป๊บนึง ผ่านตรงตีนไปแล้วผมตรงนี้เราไม่โดนอะไรอยู่แล้วมั้ง โอเคผมไป อย่าชนมันนะเฮ้ยอย่าชนกับมันนะ โอเคผม เกมนี้ผมก็เล่นไปไกลพอสมควรนะฮะแล้วก็เริ่มรู้สึก เกลียดเล่นขึ้นมาก็เลย มานั่งทำอะไรติ๊งตองติ๊งตองอย่างนี้
Humpback ahoy!
ว้า วมาแล้วผมเราจะมาไล่ตัวยักษ์นี่กันนะ ผม
Fresh meat here, sir!
ปลาวาฬ
Harpoon it, get it!
ปลาวาฬวะ
Douse the gallants and
โอเคผม ไป
Let's hunt, lads.
<sighs> ขอดูเสียงเกมแป๊บ อยู่ไหนเว้ย จะได้แล้วแหละ แล้วว่าเรา มา หลักเต็มตัวเลยฮะเอ็ดเวิร์ดของ เรา
Ready, lads?
เอ็ดเวิร์ดปะวะ ลืมชื่อเฮ้ยไป ช่างแม่ง
Got him, Captain! Off we go!
มึง
Grand shot!
เลือดพุ่ง โอ
Gotcha!
เคผมปลาวาฬนี่ล่ายากใช้ได้นะฮะผมต้องไปอัพ อะไรวะสมวกไอ้อันเนี้ยให้มันเป็น ให้มันดีขึ้นและอัพเรือด้วย
That tail's coming!
อยู่ไหน มึงออกมา
It's weakening!
นั่นแหละสมวกกูมีจำกัด
Ah, yes! It's
เสียงดังไปปะวะ แป๊บนึงฮะรู้สึกเหมือนจะดังไป ลาลา
Any sighting?
ไหนวะ มาไปก่อนเลยเหี้ยมา มาไอ้สัตว์
Okay,
มึง
it's a slippery bastard! Here we go!
อยู่ไหน นั่นแหละ
The beast is hurt!
เอ้าไม่โดนได้ไงเอ๊ะ มือนี้
It's a hit!
บุจะ มึงอย่าดื้อมึงตายดีเหอะจริง
Watch it! The tail!
ไม่โดน โดนแล้ว
Stung him!
โอเค ได้แล้วผม เยี่ยมตายยากอีกดิ้นยังจะดิ้นเจ็บนะเนี่ยไอสัตว์ยังจะดิ้นอีก โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยฮะ เรือไม่คว่ำเหรอมึงยกขึ้นอย่างนั้นเนี่ย
A great catch, Captain.
โอเคครับผม ได้มาแล้วฮะปลาวาฬ คลิปนี้มีแค่นี้จริงๆผมแค่อยากจะทำเล่นๆไม่มีอะไรทำมันเบื่อไงมันเบื่อ คือ อะไรอะ ฮึบ เนี่ย โอเคเราไปที่นี่กันครับผม ขี้เกียจกดคีย์บอร์ด ไง สำรวจใต้ทะเลครับผมเพราะว่าอย่างอื่นเนื้อเรื่องนี้คงจะรู้กันแล้วไง ก็ ไม่ต้องไปทำมันเถอะ <laughs> ทำทำไม นะ ทำอะไรที่มันไร้สาระดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นป้อมปราการที่ผมยึดมาได้นะฮะก็ นี่มันจะมีเห็นไหมตรงที่มันเป็นอย่างเงี้ย เขียวๆเนี่ยคือถิ่นของเรานะฮะก็คือ แต่ที่ส่วนข้างล่างนี่ก็คือเป็นถิ่นของมันนะฮะเพราะผมยังไม่ได้ยึดนะฮะขี้เกียจครับผม โอเคฮะก็ ไปที่นี่กันอาจจะ โอเคครับผมไป 1,400 เมตรนะครับผมไปเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยรับเก็บเก็บเก็บโอเค สักลำสักลำกูไม่ไหวสักลำ สักลำสักลำ ร้องเพลงกันทำเหี้ยอะไรวะ เออ โอ้โห มาอะไรวะลืมเห็นไม่ชัดเมื่อกี้ลืมชื่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่างมันเถอะ มัง โอเคครับผมพุ่งเข้าไปเลยจุดนี้อย่าไปหยองมัน ปืนมันทำหาอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ทิ้งอะไรมึงจะไปไหน ไม่ต้อง ล่วงดิมึงเลย ยึดเรือครับผม เราจะขอเกี่ยวแล้วดึงเข้าไปเลยโอเค ปุ๊บ แฮ่ ขี้เกียจโดดไป มึงเล่นเฮียอะไร มึง กี่ตัวแล้ว เอ้า แย่แย่แย่ โอเคครับผม เอ้ย ดาบกู โอเคครับผมฆ่าแค่เรือลำเล็กๆอย่างนี้ฆ่าแค่5ตัวครับผมมันก็ยอมเราแล้วฮะ เอามาซ่อมเรือดีกว่าเฮ้อเออเออเออ ซ่อมเรือซ่อมเรือ โอเค อ๋อล่วงไปแล้วฮะ มา นี่ครับผมที่เราจะไปสำรวจใต้ทะเล ไม่มีอะไรเลยถิ่นนี้เราใหญ่ที่สุดนะฮะเฮ้ย เลอะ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 ไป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  สำรวจสำรวจสมบัติของเรา โยนเล่นแม่งเลย ไม่มีอะไรทำครับผมมาล่าสมบัติเล่นนะฮะก็ อัดซะด้วยเลยเนาะ เฮ้ย อ๋อโอเคครับผม ข้างล่างน้ำนี่ก็จะมีสมบัตินะฮะแน่นอนเรามาล่าสมบัตินี่ แล้วก็ฉลามนะฮะคอยจะแดกเราตลอดเวลา นี่เอ็ดเวิร์ดมาแล้วจับโซ่ลงไป แล้วกูไม่เข้าใจทำไมกัปตันต้องเป็นคนลงมาสำรวจ มีหลามไหมกูขอให้ไม่มีหลาม ไม่มีหลามจะเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ ออกมาโอ้โห8อันนี่เหี้ย เดี๋ยวผมไปตรงนู้นก่อนเลย โอ้ กด spacebar เป็นคนเป็นการว่ายขึ้นนะฮะโอเคใช่ใช่ กูได้ยินเสียงปลาอะไรสักอย่าง เปิด โอเคได้สมบัติมาแล้วฮะไม่มีอะไรมากครับผมใต้สมบัติตรงนี้ก็ว่างๆก็มาทำกันนะฮะมันอาจจะมีน่าเบื่อนะฮะ แต่ก็ถ้าไม่มีอะไรทำจริงๆก็มาทำกันได้ครับผมก็น้อยก็มีอะไรทำ เฮ้ย กูโดนแมงกะพรุนแล้วมันจะเป็นไรวะ ว่ายไปแมงกะพรุน นั่นไงโอ้โหเหี้ยเลือดรถไอ้สัตว์ แพ้ป่ะมึงจะแพ้ป่ะมึงจะแพ้แมงกะพรุนป่ะ ปุ๊บเก็บ นะฮะแล้วส่วนไอ้ตรงเห็นป่ะฮะที่มันเป็น แมงกะพรุนเต็มเลย ไม่มีฉลามแต่แมงกะพรุนเยอะชิบหายเลยนะฮะหายไปไหนวะเนี่ย คือที่หายใจเนี่ยเพิ่มออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยปึ๊บ หายใจ เห็นป่ะฮะอันนี้แถบคือแถบของ ออกซิเจนของเรานะฮะที่ยังเหลืออยู่ แล้วน้ำโอ้โหโอเค ไปทางไหนนี่เอาเข้านี่แล้วกันเข้านี่ เราจะสำรวจไปเรื่อยๆครับผมไม่โอ้ อันตรายรอบตัวจริงๆแล้วผมก็ ว้า เกมนี้นะฮะระบบการเดินเรือเอ้ยเวลาอยู่บนเรือนี่ถือว่าทำออกมาได้ดีนะฮะดีแล้วดีแล้วแต่ตอนเนี้ย มึงไปก็ได้ไปก็ได้กูไปก็ได้ ทำออกมาได้ดีเลยแหละครับผมแต่ คือผม ไม่รู้สิรู้สึกชอบภาคเก่าๆมากกว่านะฮะ ไม่รู้ทำไมมันก็อะไรมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากมายนะก็มีระบบการเดินเรือที่ดีดีเลยแหละฮะ สำหรับผมนะที่ผมคิดเนี่ย แล้วก็ ตัวเหี้ยมัน ปลาไหลเหรอ แล้วก็แต่พวก เวลาอยู่บนบกอะไรเงี้ยฮะก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มมามากมายอาวุธก็มีเพิ่มมานิดเดียว นิดเดียวจริง แต่ก็ถือว่า ติดอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย <laughs> โอ้แมงกะพรุนมึงเยอะเลยนะเนี่ย ไป ว่ายเร็วๆมันเกี่ยวปะวะที่อะไรวะ stamina มันลดเร็วเนี่ย โอเคเปิดครับผม อันที่4ของเราอยู่ได้นี่ ฮึบ โอเคครับผม แมงกะพรุน ไอ้เหี้ยกูกลัวแมงกะพรุนมากกว่าปลาฉลามอีกนี่ โอเคผมไป ต่อทางนี้เลยแมงกะพรุนไม่เอาไม่เอาโอ้โหเฮ้ยอะไรไฟฟ้าวะ เฮ้ยอะไรอะทำไมกูว่ายเร็วรู้สึกเหมือนจะมีลมนะฮะลมใต้น้ำอยู่นะในจุดนี้เฮ้ย ว้าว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  โอ้แมงกะพรุนไม่เอาแมงกะพรุนไม่เอา ปึ๊บอ๋อนี้ หายใจได้ปะ ปึ๊บ โอเค ด้านใต้มีอะไร มันมีฟองอากาศขึ้นมานะ ฟองอากาศ อ้าวแล้วไงอะฟองอากาศแล้วอ๋อมันก็เหมือนลมดันขึ้นปะ อ๋อ โอเคหายใจ ดำต่อครับผมไปกันต่อเลยเรื่อยๆ คลิปนี้เราจะจบอย่างว่องไว ว่าง อุ๊บ ชึบ แต่ถ้าใครอยากดูในส่วนของเนื้อเรื่องนะฮะก็บอกกันมาได้นะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ โอ้โหโว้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  ไม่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  เฮ้ยทำไมแมงกะพรุนกูรู้สึกกลัวแมงกะพรุนมากกว่าฉลาม มันเยอะอะโอ้ยมันมีเส้นๆด้วยไม่เอา ไม่ชอบ เกลียดแมงกะพรุน มีเส้นๆด้วย ปึ๊บ อ่ะ โอเคครับผมไป แล้วสมบัติกูอะ ชึบ ชึบ มันมองเห็นได้ไงว่าใต้น้ำอย่าง โคตรเก่ง โอ้โห อ๋อ มีถ้ำด้วยอ๋อ โอเคพูดถึงถ้ำแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจถ้ำด้วยกันกูเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยตรงนี้มีอะไรไหม อะไรอ่ะอยากเข้าไปอ่ะ ฮึบไป อ่ะเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยสมบัติกูใจเย็นเอ้ยเอ้ยสมบัติกูไอ้สัตว์สมบัติ สมบัติกู อู้ ตรงนี้หลบ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ เอ้า ว้าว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  โอ้ยรู้อู้ อู้ กูหลบได้ไงวะนะ อ๋อ มองไม่เห็นเลย สมบัติกูล่ะ สมบัติกูหาย ไปทางนี้แล้วกันนะทางนู้นไม่น่าไปได้แล้ว เราจะเริ่มต้นกันใหม่นะฮะด้วยการไป ไหนอีกอะโอ้ย ไอ้เหี้ยมึงยังมีอีกอะ โอ้ โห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  ขอบคุณ โอเคฮะเราจะต้องเอาให้ได้นะฮะกล่องนั้นเนี้ยอีกกล่องเดียวนะฮะเราจะเคลียร์เนี่ยอยู่ไหนมึงอยู่ไหน มา โอเคเราต้องเอาให้ได้ฮะ โอเคทางนี้ครับผมไป ฟึบ ป่า น่าจับแดก ไม่ได้ยินเหมือนเสียงปลา อะไรวะปลาวาฬ จำเสียงไม่ได้ว่าเสียงปลาวาฬเป็นยังไง เฮ้ยหายใจไม่ออกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเว้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วเว้ยเฮ้ย ไปทางนี้เว้ยเฮ้ย อันนั้นช่างแม่งครับไม่ต้องเก็บครับผมเอาอากาศหายใจก่อนนะ เจ็บเจ็บลูกเจ็บ ฟึบ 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 ไปเร็วเลยมึงเอ้ยมึงรีบเลยเว้ยมึงเอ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 ้ยไอ้มึงเอ้ยอยู่ไหนมาเฮ้ย นู่นอยู่นู่นนะผมไปทำไมมึงว่ายช้าจังวะเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ไอสัตว์อีจักงาวมึงเร็วเร็ว โอเคใจ ไอ้เหี้ยกูหลุน ไปผม ทางไหนวะ ทำไมรู้สึกมันมองยากขึ้น เพราะอะไร โอ้ เข้าในนี้แล้วค่อยออก อ๋อนี่ แมงกะพรุนอีกแล้วหลบหลบหลบมึงอย่าแหกมึงอย่าแหก ปึ๊บปึ๊บ ขึ้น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  หายใจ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  ฟึบ ฟึบ ตึ๊ดตึ๊ด สมบัติกู แมงกะพรุนก็ช่างแม่งกูจะพามึงไว้นั่นแหละ เก่งลูกเก่ง ถ้ากูยังเอากล่องนั้นไม่ได้นะ โอเคบาย ว่ายขึ้นว่ายขึ้น ว่ายขึ้น ฟึบ ว้าว แมงกะพรุนแม่งโอ้เยอะจริงๆยิ่งไม่ชอบแมงกะพรุนอยู่ ว้า เก็บไปครับผม เอาให้ได้อะ ไหนสัตว์ กูต้องเอาให้ได้บอกเลย ดิ่งลงนะ ดูนี่ เปิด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 นั่นแหละได้แล้วเยี่ยมทีนี้กูว่าตายตาหลับแล้วสัตว์ไป และไป เป็นรูเลยสัตว์ ลองชนนาทีไหม <laughs> ชนนาทีไหม อู้นั่นไงสัตว์ชิบหาย โอ้โหทำไมรอบที่แล้วกูไม่ชนวะ ไม่เห็น โอ้ เดี๋ยวผมเราขึ้นเรือดีกว่าฮะ เยี่ยม ไป เอ้ยโอ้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  ลง โอเคครับผมเจอแล้วเยี่ยมตรงนี้สุดท้ายเราก็เคลียร์ใต้น้ำตรงนี้แล้วเนี่ย เสียเวลาไปเยอะเลยทีเดียว โอเคไปปึ๊บ ขึ้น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  โอ้มืดแล้วนี่หว่า เอ้าทำไมกูยังไม่เคลียร์ช่างมันเถอะ เนี่ยไป จะไปสำรวจถ้ำดีไหมเนี่ย ถ้ำ มีถ้ำตรงไหนที่ไปได้ ทำไมกูหาไม่เจอ เหมือนถ้ำกูจะสำรวจไปเกือบหมดแล้ว ลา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  ไม่มีแล้วนี่หว่า แย่แย่แย่ โอเคผมก็หาถ้ำไม่เจอ งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะ ก็ ถ้าอยากดูในแบบเนื้อเรื่องก็ บอกกันมาได้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมที่เจมส์ครับผมก็ สวัสดีครับ